สวัสดีครับพี่เกษตรสวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยเสียงปั๊มมันดังครับผมก็เลยได้ปิดเสียงไว้ เสียงปั๊มน้ำครับที่ผมล้างพื้นนะครับพี่เกษตร เสียงดังมากผมก็เลยต้องปิดไว้ เสียงดังครับ นั่นแหละครับลองเปิดเสียงให้ฟังว่ามันจะไหวไหมอ่ะ นะครับเพื่อนเราฟังแล้วมันก็หนวกหูเนาะ หนวกหู <laughs> มันหนวกหูดิพี่เกษตร เพื่อนเราก็ หลายท่านมาส่งกำลังใจแล้วก็ นะครับ ก็เลยต้องปิดเสียงไว้นะครับก็ออกไปเนาะ ชาวบ้านก็ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับกำลัง ล้างนะครับล้างของเก็บของเพื่อที่จะเอาขึ้นมาไว้บนชั้นนะครับ เพื่อที่จะเอามาเก็บไว้บนชั้นนะครับ ก็คือศาลาเนี้ย นะครับ ตอนที่เทพื้นนะครับ พื้นด้านล่างเนี่ยตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เทพื้นเลย ผมก็มาไลฟ์สดเนาะมาไลฟ์สดให้เพื่อนๆพี่ๆเราได้ดูกัน นะครับ แล้วก็อัปเดตมาเรื่อยๆนะครับก่อผนังใส่หน้าต่างใส่ประตู นะครับทาสีนะครับ ก็อัปเดตมาให้ดูเรื่อยๆ จนมาถึงวันนี้ได้ ประกอบชั้นวางของเรียบร้อยพร้อมใช้งาน นะครับ ผมก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆเราได้ดู แล้วก็ผมก็ได้ไปเอาเครื่องนะครับ เครื่องที่บ้านของผมเครื่องล้างแอร์มาล้างพื้นฉีดพื้นทำความสะอาดเนาะ นะครับ เพื่อที่จะเอาของเข้านะครับ ย้ายจากที่เก่าที่เป็นห้องเล็ก ๆนะครับ มาไว้ที่ ใหม่นะครับ มาไว้ที่ใหม่นี้นะครับ3ช่องนะครับ แล้วก็ได้ทำที่วางนะครับ เรียบร้อยอย่างดี นะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดสะอ้านนะครับ นี่นะครับ ผมก็มาอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนๆเราได้ชมว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างเนาะ นะครับ นู่นนะครับ สาวลินก็กำลังเดินไปนู่นนะครับ เก็บของจัดของนะครับช่วยกัน ชาวบ้านปู่ย่าตายายก็มาให้กำลังใจกันนะครับ นะครับนี่คืองานสาธารณะนะครับ งานของวัดวา ด้วยกันนะครับ พี่ป้าน้าอาก็ปู่ย่าตายายก็มาช่วยกันนะครับ เก็บของจัดของกัน ร่วมด้วยช่วยกัน นี่คืองานสาธารณะนะครับงาน ที่ว่าส่วนรวมนะครับ ของวัดวาอารามหรือโรงเรียนนะครับ เป็นวัดเป็นโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับ เก็บโต๊ะเก็บเต็นท์เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับ